สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมนักข่าวอินดี้วันนี้ขอนำเสนอข่าวเกี่ยวกับคุณสงกรานต์นะครับกับข่าวที่ว่าครับ โพสต์หลังถูกย้ายขาดครับผมอ่ะมาดูกันกับข่าวนี้เลยนะครับ สงกรานต์ว่าไงโพสต์ล่าสุดหลังเจอคำสั่งย้ายขาดจากผบ.ตร.ครับมา ก็หลังจากที่เมื่อวานนะครับผมได้ทำข่าวเกี่ยวกับว่าเฮ้ยคุณสงกรานต์อ่ะโดนสั่งย้ายแบบถาวรนะครับผมครับ ก็วันนี้ครับเราจะมาดูว่าข่าวนี้ครับอ่าจะเป็นเกี่ยวกับอะไรนะครับผมเนาะ ก็ว่าคุณสงกรานต์จะว่าไงเนาะหลังจากที่โดนโพสต์ย้ายขาดนะครับเนาะมาฟังกันเลยครับ สงกรานต์ว่าไงหลังกระชอนเจอพิษรอยสักและปมรักอลเวงสองนางเอกดังจนมีคำสั่งเด้งร้อยตำรวจเอกสงกรานต์ เตชะณรงค์ทายาทธุรกิจหมื่นล้านโบนันซ่าเขาใหญ่แถมล่าสุดผบ.ตร.มีคำสั่งย้ายขาดสงกรานต์ไปอยู่ศูนย์ฝึกปากช่องจนเป็นประเด็นวิพากษ์สนั่นอยู่ใกล้โบนันซ่าเขาใหญ่นั่นเอง ซึ่งข่าวนี้นะครับได้ทำไว้แล้วเพื่อนๆสามารถดูได้ที่ลิงก์ในรายละเอียดวิดีโอนะครับผมครับตรงหัวข้อข่าวที่เกี่ยวข้องเนาะ ขณะที่ไปส่อง ไอ จี ส่วนตัวของหนุ่มสงกรานต์นะครับที่หลังๆมานี้ไม่ได้โพสต์ภาพตัวเองเลยแต่มักจะโพสต์ภาพในร้านกาแฟร้านอาหาร เดดีมิ่ง ดัดเขาใหญ่ที่ตัวเองเพิ่งเปิดใหม่นะครับผมอ๋อแสดงว่าร้านเขาชื่อว่าร้านเดดีมิ่งใช่ไหมครับ อ่ารวมทั้งสถานที่พักสุดหรู ปาโคปาโคเขาใหญ่นะครับอ่านะครับ ปาโคเขาใหญ่นั่นเองนะครับผม โดยหลังมีคำสั่งย้ายขาดออกมานั้นล่าสุดวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ซึ่งก็คือวันนี้นะครับหนุ่มสงกรานต์ก็ยังเคลื่อนไหวผ่านโซเชียลด้วยการโพสต์ชิวๆภาพภาพวิวที่ปาโคเขาใหญ่ครับ ก็เป็นการโปรโมทธุรกิจแบบไม่หยุดเลยนะครับพร้อมกับแคปชั่นว่าสถานที่ใหม่มอบแรงบันดาลใจเปิดโลกกว้างให้กับตัวเราหลีกหนีความจำเจที่พบในแต่ละวันคอนโดมิเนียมที่ส่งมอบความเป็นส่วนตัวให้กับคุณว้าว แคปชั่นสุดยอดครับอ่ะเราลองมาดูกันหน่อยดีกว่าครับว่า ในข่าวเขาจะนำเสนออะไรบ้าง นะมาดูครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็นรูปเก่าๆคุณสงกรานต์นะครับข้างบนพวกนี้แต่รูปนี้ครับที่เขานำเสนอกันเนาะนี่ฮะ อ่ะรูปนี้นั่นเองครับอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆเราตามไปดูใน ไอ จี คุณสงกรานต์เลยดีกว่านี่ฮะนี่ครับ นี่ครับก็เป็นรูปนี้นะครับเนาะส่วนรูปนี้นะครับก็มีประเด็นเหมือนกันนะครับมีประเด็นว่าเฮ้ยแก้ไขข้อความลงท้ายด้วยคะอะไรหรือเปล่าเนี่ยเพื่อนๆลองตามไปดูในตรงข่าวที่เกี่ยวข้องนะอ่ะลองตามไปดูนะครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะ กดดูตรงนี้นะครับนี่ฮะก็ เขาก็จะมาบอกเฉยๆว่าเออเนี่ยคุณสงกรานต์ก็ยังแบบโพสต์ภาพโปรโมทธุรกิจเหมือนเดิมนะครับ ก็เรียกได้ว่าข่าวดราม่าอะไรเนี่ยก็ไม่อาจทำให้คุณสงกรานต์สะทบสะทบสะท้านสะเทือนอะไรเลยแม้แต่นิดแต่น้อยเลยนะครับผมครับนี่ฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ผมโอ้โหลองดู มันสวยจริงๆนะเพื่อนๆนะผมพูดกันตรงๆนะ คงไม่รู้ว่าจะแพงหรือเปล่าเนาะแต่ว่า มันสวยขนาดนี้ผมว่าคงไม่ใช่ถูกๆนะครับดูดูดิ เออเหมือนหลุดไปอีกโลกจริงๆนะ ดูสิครับ ผมคงไม่มีปัญญาได้ไปหรอกครับเพื่อนๆดูสิครับ อันนี้มันหญ้าอะไรเพื่อนๆมันสวยขนาดนี้เลยดูดิดูปลายมันแหลมๆดิเห็นไหม เออไม่รู้นะอ่ะใครที่เคยไปเขาใหญ่นะมาพูดคุยบอกเล่าประสบการณ์ของคุณกันกันได้เลยนะครับผมครับอ๋อเพื่อนๆจะได้รู้กันด้วยเนาะว่าประสบการณ์เป็นไงเนาะ เนาะเออไม่เคยไปจริงๆนะเขาใหญ่คุณดูดิ อืมแต่ว่าก็จะเก็บเงินครับเก็บเงินแล้วเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวไปเดี๋ยวถ่ายคลิปถ่ายอะไรมาฝากเพื่อนๆนะครับนะอ่ะโอเคครับสุดท้ายนี้นะครับเนาะสุดท้ายนี้ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรายการนะครับผมก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับคุณสงกรานต์ก็โพสต์เหมือนเดิมนะครับก็คือโพสต์ปกติโพสต์อ่าโปรโมทร้านโปรโมทกาแฟ ปกติครับอืมไม่ได้มีอะไรหรอกครับผมครับแต่ก็อ่าเอามาอัปเดตการเคลื่อนไหวให้พวกท่านได้รับชมเฉยๆครับอ่ะสุดท้ายนี้ผมนักข่าวอินดี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ